สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะคะใน Natti In Deutsch นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะนัทจะมาแชร์ประสบการณ์นะคะ การเปลี่ยนนามสกุลหลังจดทะเบียนสมรสที่เยอรมัน โดยไม่ต้องกลับไทยนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะคือนัทเนี่ย เพิ่งจดทะเบียนสมรสไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาที่ผ่านมานะคะ นัทก็เลยจะมีข้อมูลแน่นหน่อย เพราะว่านัทเพิ่งทำเสร็จเรียบร้อยไปนั่นเองนะคะ ปกติแล้วนะคะเขาก็ไม่ได้บังคับนะคะว่าเราจะต้องเปลี่ยนนามสกุลในทันทีหลังจดทะเบียนนะคะ เขาก็ยืดเวลาให้เราได้ว่าเออคุณจะเปลี่ยนเมื่อไหร่ก็ได้แล้วแต่คุณ แต่ที่นัทรีบเปลี่ยนรีบทำเอกสารอะไรต่างๆ เพราะว่า พาสปอร์ตเล่มเดิมของนัทที่นัทใช้อยู่เนี่ยมันจะหมดอายุ สิ้นปีนี้นะคะ นัทก็เลยต้องรีบทำนะคะ เพื่อจะครั้งหน้านะคะไปขอไปขอการ์ด ใบพำนักที่อยู่ในเยอรมันเราจะได้ใช้นามสกุลสามีเลยนะคะ จะได้ไม่ต้องใช้นามสกุลเดิม อยู่นะคะ ขั้นตอนมันก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ เรามาดูกันว่ามันจะต้องทำยังไงบ้างนะคะ ไปดูกันเลย ขั้นตอนก็ไม่ได้ยุ่งยากนะคะนะวันนี้นะคะนัทก็จะมาบอกด้วยนะคะว่าค่าใช้จ่ายในแต่ละขั้นตอนเนี่ยนัทจ่ายไปเท่าไหร่นะคะ และก็จะแนะนำบริษัทที่นัทแปลใบจดทะเบียนสมรสด้วยนะคะ ว่าเขาให้บริการเรายังไงนะคะ แล้วก็บริการดีแค่ไหนนั่นเองนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะนัทจะขออ่านในบทความที่นัทได้แชร์ได้โพสต์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะว่านัทจด list ไว้นะคะ นัทกลัวนัทจำไม่ได้เนาะเราไปอ่านกันเลยค่ะว่าอันดับแรกเนี่ย เราทำยังไงนะคะ นัทขอเริ่มต้นตั้งแต่วันที่นัทจดทะเบียนเลยนะคะ ไปดูกันเลย นัทจดทะเบียนวันที่ ยี่สิบหก กุมภานะคะ พอนัทจดเสร็จเนี่ย นัทก็บอกเจ้าหน้าที่เลยว่าฉันขอ ใบจดทะเบียนสมรส International หรือเราเรียกกันว่า Formular B นั่นเองนะคะ ทางเขตนัทเนี่ย เขาก็บอกว่า อ๋อ มันเป็นยังไงหรอ ฉันก็ให้เอียอัวคุณเด่นเขาคุณไปแล้วไง มันไม่พอหรอ นั่นก็เลยบอกว่า มัน มันพอนะ แต่ว่าที่ฉันจะเอาไปเปลี่ยนนามสกุลที่เมืองไทยเนี่ย อำเภอที่เมืองไทยเขาอาจจะยึดตัวนี้ไว้ได้ แล้วฉันก็ต้องมาขอคุณอีก นัดว่าอย่างนี้เขาก็เลยให้ Formular B นัดมานะคะ ตรงนี้นะคะ Formular B นัดจ่ายไป สิบ ยูโรค่ะ <laughs> และพอนัดได้ Formular B จากเขตที่นัดจดทะเบียนมานะคะ นัดก็ได้นำใบ Formular B ของเรานะคะ ส่งไปยืนยันรับรองความถูกต้องที่ฝ่ายปกครองแห่งรัฐนะคะ หรือเรียกอีกอย่างว่า ไล Regierungspräsidium นะคะ ตรงนี้นะคะนัดใช้เวลา ห้า วันในการรอนะคะ แล้วก็จ่ายไป สิบห้า ยูโรค่ะ หลังจากที่นัทได้ เอกสารคืนมานะคะ นัทก็ติดต่อกับสำนักงานแปลนะคะ เพื่อที่จะให้เขาแปลเอกสารให้เรานั่นเองนะคะ นัทใช้บริษัท ไทยแลนดิช ดอท เด เอ นะคะ ค่าบริการของเขาเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรนะคะ รวมแปล แล้วก็รวมดำเนินการที่กรุงเทพให้เราด้วยนะคะ ดำเนินการที่กรุงเทพนี่คืออะไร คือไปนำเอกสารของเราไปรับรองที่กระทรวงต่างประเทศเองนะคะนะเข้าใจถูกไหม หรือว่าเขาเรียกว่า สำนักงานนิติกรในกรุงเทพอะค่ะ อันนี้รวมค่าใช้จ่ายใน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรแล้วนะคะ แล้วก็รวมส่งจากสำนักงานที่กรุงเทพไปให้ที่บ้านเราด้วยนะคะ สำหรับการแปลนะคะ นัทใช้เวลา รอนะคะ เจ็ดวันพอดีนะคะ เอกสารส่งกลับมาถึงมือเรานะคะ แล้วทีนี้นะคะ นัทก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำใบมอบอำนาจนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะ นัทพอพอนัทได้เอกสารจากสำนักแปลคืนมาแล้วใช่ไหมคะ นัทก็จะติดต่อไปทางกงสุลไทยในเยอรมันเลยนะคะ ของนัทเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากเบอร์ลินใช่ไหมนัท หลังจากติดต่อกับกงสุลแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะส่งรายละเอียดมาให้เราว่า เขาว่างวันไหนเวลาไหนเราสามารถไปวันไหนได้นั่นเองนะคะ และอีกอย่างเขาจะส่งแบบฟอร์มมาให้เรากรอกข้อมูลแล้วก็สแกน ส่งอีเมลกลับไปให้เขานะคะ แล้วเขาแล้วเราก็ค่อยจะ ไปตามนัดเพื่อจะทำใบมอบอำนาจนั่นเองนะคะ ในการกรอกแบบฟอร์มเนี่ยนะคะ นัทจะกรอกเป็นสองแบบฟอร์มนะคะ แบบฟอร์มแรกสำหรับ อมอบอำนาจ ให้ทางบริษัทที่แปลเอกสารให้นัทเนี่ยเขานำใบจดทะเบียนของสมรสของเราเนี่ยไปยื่นทาง กระทรวงต่างประเทศหรือสำนักงานนิติกรนั่นเองนะคะ แล้วแบบฟอร์มที่สองเนี่ยคือมอบอำนาจให้พ่อที่เมืองไทยนะคะนำไป ยื่นที่อำเภอเพื่อขอ ใบเปลี่ยนนามสกุลและคำหน้านาม พร้อม ขอใบทรสิบสี่ทับหนึ่งหลังเปลี่ยนนามสกุล หลัง จดทะเบียนสมรสนั่นเองนัดจ่ายค่าบริการค่าธรรมเนียมไปมีทั้งหมด สามเรื่องนะคะหนึ่งคือใบมอบอำนาจนะคะ ใบมอบอำนาจเนี่ยนัดจ่ายไปสองใบใบละสิบห้ายูโรนะคะ ส่วนที่สองเนี่ย ค่ารับรองเอกสารที่กงสุลไทยนะคะนัดจ่ายไปสามสิบยูโรค่ะและอีกใบคือค่าหนังสือ ยินยอมให้ใช้นามสกุลสามีนะคะ ตรงนี้สำคัญเลย สิบห้า ยูโรค่ะ และต้องมีพยานสองคนเซ็นร่วมด้วยนะคะ หลังจากที่ได้เอกสารครบแล้วนะคะ จากกงสุลนัทก็ส่งเอกสารของนัททั้งหมดนะคะ กลับไปให้สำนักงานแปลสาขาที่อยู่ในกรุงเทพนะคะ เพื่อให้เขานำเอกสารของนัทไปรับรองที่กระทรวงต่างประเทศอีกหนึ่งรอบนะคะ ช่วงที่ระยะเวลารอในการรับรองที่กรุงเทพเนี่ยใช้เวลาสองวันนะคะ หลังจากที่ได้ใบรับรองจากกระทรวงต่างประเทศแล้วนะคะ ทางสำนักงานแปลก็จะส่งเอกสารของเรานะคะ กลับไปให้ที่บ้านนะคะ ไปให้พ่อเรานั่นเองนะคะ หลังจากพ่อได้รับเอกสารตรงนี้ปุ๊บ พ่อก็นำไปอำเภอนะคะ เพื่อที่จะทำเรื่องขอเปลี่ยนนามสกุลหลังจากจดทะเบียนสมรส และขอใบทรสิบสี่ทับหนึ่งหลังเปลี่ยนนามสกุลแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้นะคะ นัทก็ให้พ่อนะคะส่งเอกสารกลับคืนมาให้นัทในวันนั้นเลยนะคะ เพราะว่าใช้เวลาในแค่ครึ่งวันเองนะคะ ก็ทำเสร็จแล้วสำหรับอำเภอที่นัทอยู่ที่เมืองไทยนะคะ คือมันก็เร็วมากเนาะนัทจะขึ้นรายละเอียดไปให้นะคะ ว่าทางอำเภอให้เอกสารอะไรนัทกลับมาบ้างนะคะ มาสรุปกันนะคะว่ากว่าจะได้ใบเปลี่ยนนามสกุลเนี่ย เราต้องผ่านมากี่สแตมป์แล้วนะคะ สแตมป์ที่หนึ่งนะคะ คือสแตมป์จาก Bürgeramt หรือ Rathaus ที่เราไปจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะ สแตมป์ที่สอง สแตมป์จาก Regierungspräsidium นะคะ สแตมป์ที่สามคือสแตมป์จากสำนักงานแปลที่รับรองโดยศาลเยอรมันนะคะ สแตมป์ที่สี่นะคะ สแตมป์จากกงสุลไทยค่ะ และสแตมป์ที่ห้านะคะ สแตมป์จากกระทรวงต่างประเทศที่กรุงเทพนะคะ ทั้งหมดห้าสแตมป์นะคะที่เราจะกว่าเราจะได้ ก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่มารับชมคลิปของนัทนะคะ และก็ขอพี่ๆทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นัทด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้นัททำคลิปต่อๆไปนะคะ คลิปหน้านัทจะมาทำถึงเรื่องเกี่ยวกับการจองคิวเพื่อทำพาสปอร์ตหลังจดทะเบียนสมรสนั่นเองนะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย